โอ้โหพี่น้องมาดูที่นี่ อาหารมื้อโอชะของเจ้า ตัวเฮ่ฮะ ตัวเงินตัวทองฮะ วันนี้ได้ ปลาชะโดตัวใหญ่แหม่ ลากไปกินบนบกฮะ ตัวใหญ่มากๆ โอ้โหแมงวันตอมเพียบเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้พี่น้องฮะดู เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ดูเจ้า เฮยักษ์ ปลาตัวใหญ่มากๆโอ้โห คงเป็นปลาตัววันก่อนนะที่มันจะตายอะนะ นี่แหละ ก็เป็น วิถีของเขา ตัวใหญ่จริงๆนะ คนนี้มันต้องรอเปื่อยฮะนะมันถึงจะ กินได้ดีเนี่ย ตัวใหญ่ นี่ฮะ ดู ตัวใหญ่มากๆดูให้มัน ลากเลยนะ เนี่ย ตัวกำลังเป็นปลาร้าเลยนะ กิน ปลาร้า ปลาชะโด สงสัยน่าจะอร่อยดูสินะ นี่ ฉันต้องรอตัวนี้อิ่มก่อนเพราะตัวใหญ่ เริ่มขบวนการขอดเกล็ดก่อนฮะ สงสัยกลัวเกล็ดติดคอ ใช้เล็บ โอ้โหดูฮะ ตัวใหญ่กว่าหัวใหญ่กว่าไอ้ เจ้าไอ้นี้อีกนะไอ้ตัวเฮ่อีก ยังเหนียวอยู่ฮะนะ นี่ครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของเขาเป็นห่วงโซ่อาหารของเขาฮะที่ ปลาชะโดตัวใหญ่ๆในคลองเนี้ย ก็ต้อง พ่ายแพ้ เรื่องของ ความชราฮะ ก็กลายมาเป็นอาหารของ เจ้าเฮ่ตัวนี้นะ ตัวใหญ่มากๆนะ สุดๆไปเลยฮะ สงสัยอร่อยกันเต็มที่แล้วฮะเนี่ย คลองแห่งนี้ก็ถือว่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ ในคลอง ในน้ำก็จะเป็นเจ้า ปลาชะโดยักษ์ฮะ แต่เมื่อยิ่งใหญ่มันก็ต้องมีตัวที่ใหญ่กว่านะ เป็นสัตว์เลื้อยคลานครึ่งบกครึ่งน้ำนะเจ้า ตัวเหี้ยหรือว่าตัวเงินตัวทองเนี่ย ดูฮะตัวใหญ่ขนาดไหน เนี่ย ใหญ่มากๆนะ อ๋อเอามาโชว์ว่าตัวใหญ่มาก ให้ดูว่าตัวใหญ่จริงๆ เห็นแล้วน่าอร่อยฮะ นี่ฮะก็ค่อยๆ แทะเข้าไปนะค่อย ช้อนชัยเข้าไปเบื้องต้นต้องกินประเภทว่า เครื่องในก่อน ข้างนอกก็โกยเข้าไปฮะเป็นการขอดเกล็ดนะเนี่ยเอาขาขอดเกล็ด เนี่ย ก็จะดึงเนื้อข้างในมากินก่อน เครื่องในมันก็จะนุ่มมันจะ ยุ่ยเปื่อยง่ายนะเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าไปกินข้างในก่อน หนังนี่เหนียวมาก ตัวเหี้ยเนี่ยไม่ธรรมดานะสมัยนี้ ตอนนี้มีงานวิจัยที่ เอาเลือดของเหี้ยเนี่ย มาใช้ในการรักษา มะเร็งนะเป็นตัวต่อต้านหรือยับยั้งมะเร็ง แล้วก็ ใช้ในการต่อต้านแบคทีเรียบางชนิด เราจะเห็นว่า ตัวเหี้ยนี่กินของเน่า ทำไมมันอยู่ได้ทำไมมันไม่มีท้องเสียล่ะ แสดงว่าระบบลำไส้ของเขาเนี่ย จะต้องมีการ แบบว่า มีภูมิต้านทานนะกับ แบคทีเรียแน่นอน นี่แหละ คนจะต้องศึกษาให้ดีนะ และตอนนี้เริ่มมีการ ศึกษาเกี่ยวกับ เลือดของเขาที่เอาไปใช้ในการรักษา โรคโควิด เนี่ยถ้า วิจัยผ่านเมื่อไหร่แล้วก็ถือว่าเด็ดเลยฮะนะ เนี่ย เลือดของเหี้ยต้องเป็น เหี้ยที่มันอยู่ในธรรมชาติจริงๆนะเนี่ยอยู่แบบนี้ไม่ใช่อยู่ในฟาร์มนะครับนะ ก็รอฟังข่าวดีกันต่อไปนะ ซึ่งประเทศไทยก็กำลัง ดำเนินการ วิจัยอยู่นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่อง น้าเล็กกิตนัย Channel ครับผมสวัสดีครับ